สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางฮานอยสูตรหลานนะคะ ช่องของแอดนะคะ จะมีฮานอยสูตรแอดฮานอยสูตรหลานนะคะ ชอบสูตรใครจัดของคนนั้นเลยนะคะ แอดนี่ก็จะไม่นิ่งนะคะ แล้วแต่ค่ะ บางวันก็โอ้แล้วแต่อารมณ์หลายหางเหลือเกินนะคะ ถ้าของแอดนะคะ ของหลานนี่จะมั่นคงนะคะ แน่นอนนะคะ มั่นคงก็จะนิ่งอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ แต่ว่าเลขก็ตามตูดร้านดีดีๆนะคะ ทุกคนเนาะ บางวันก็ตามแบบทั้ง3ตัว2ตัวนะคะ ตัวเด่นตัวเจาะตามหมดเลยนะคะ ไอจะไปสูตรใหม่ก็ ยากแต่น้ำตัวเก่านี่แหละค่ะ สงสัยล้ำหน้านะคะ นางนำหน้าฮานอยไปหลายวันเหลือเกิน <laughs> เอามาดูคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ จักรยานในการรับชมรับฟังเยอะๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะหมานหิงปังกันแบบนี้ทุกวันเด้อ ติดตามไว้นะคะ ห้ามกระพริบตานะคะ ช่องนี้นะคะ มีอะไรเด็ดๆเจ๋งๆเยอะนะคะ เพราะว่าแนวทางเยอะซะเหลือเกินนะคะ บางครั้งบางครา FC ก็เมาเลขนะคะ แต่ว่าเลือกเอาค่ะทุกคนก็ช่องแนวทางเนาะ มีแนวทางอะไรนะคะ เราก็นำเสนอหมดนะคะนำเสนอแต่ว่าอยู่ที่ FC นะคะ จะเลือกจะไปตัวไหนนะคะ ดวงสมพงษ์กับสูตรไหนก็จัดสูตรนั้นนะคะ บางท่านก็ดวงสมพงษ์กับแอดนะคะ บางท่านก็ดวงสมพงษ์กับหลานนะคะ แล้วแต่นะคะ บางท่านมาตามแอดก็ไม่เคยได้เลยนะคะ ก็ไปตามพอไปตามหลานแล้วปังค่ะ อะไรอย่างนี้นะคะ นี่แหละเขาเอิ่นว่าดวงสมพงษ์กันค่ะทุกคน เอามันก็เหมือนเวลาเราซื้อแหละค่ะ ซื้อกับคนนี้ไม่เคยถูกเลยนะคะ อะไรประมาณนี้เป็นไหมแอดเป็นนะคะ เป็นนะคะ ไม่รู้มีใครเป็นไหมนะคะ แอดอะเป็นเลยเฮ้ย ซื้อของนี้มันคือบ่ปังว่า <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยน นั่นแหละค่ะ โอ้ยอย่า บ่ถือก็เทือไม่ถูกสักทีนะคะ เราก็อย่าเพิ่งโทษดวงตัวเองนะคะ บางทีเราต้องเปลี่ยนหลาย ๆ ทางนะคะ ทุกคน บางครั้งนะคะ ไปเจอจะโป๊ะปะกับคนนั้นอาจจะปังก็ได้นะคะ ทุกคน ห้องนั้นห้องนี้นะคะ แต่ว่าช่องของแอดนะคะ ไม่มีเว็บไม่มีเพจไม่มีห้องใดๆทั้งสิ้นนะคะ อย่าไปซื้อไสกับไปโลดแบบนี้ <laughs> ความสามารถเจ้าของค่ะ มีแต่ช่อง YouTube ช่องเดียวนะคะ ไม่มีดึงเข้ากงเข้ากลุ่มเข้าบ้านเข้าอะไรไม่มีหรอกค่ะ ไม่มีนะคะ มีแต่สมัครสมาชิกอะไรกับ YouTube นี่แหละจะเข้าให้เฮ็ดหยังหนูแอดก็ไปเปิดไว้ค่ะ ไปเปิดไว้นะคะ แล้วแต่ FC จะสนใจนะคะ เขาบอกว่าสมัครกับ YouTube นะคะ จักสมัครให้เป็นสมาชิกกับอีหยังดอกแอดก็ไม่เข้าใจนะคะ FC ก็ไปสมัครไว้เนาะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เอา ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีกับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปเด้อทุกคนเด้อ โอ้ย แอดอัดคลิปไปนำ ปวดหัวไปนำทีเดียวนี่ เอามาดูแนวทางของหลานนะคะ เออๆ หน่อย <laughs> เออๆ หน่อยนะคะ อาการก็จะประมาณนี้แหละค่ะ คิดหวยหลายปวดหัว ว้าย ทุกคนว่า 4 จะไปลาวพัฒนาไหม สาธุให้มันไปในแม่ 14 นะคะ 814 คือสวยงามพระราม 8 ตายบ่หลักร้อย เขามี 8 บ่บาดนี่ ว้าย เอานี่นะคะ 4 นะคะทุกคน 814 นะคะ ขอให้ 4 ขอให้ 4 นะคะ ขอให้ 4 ไปลาวพัฒนาด้วยนะคะ ไปลาวพัฒนาความหวังหมู่บ้านนะคะ เอายิ่งชนกับอาจารย์ปัญญานะคะ เลขติดบนล่างหลานก็มีนะคะ เอา อัดคลิปฮานอยจะเว้าเรื่องลาวนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันเชื่อมโยงกันนะคะ บางครั้งบางครา ทุกคนก็จะเห็นนะคะ บางครั้งนะคะ มันชอบไปลาวพัฒนาบ่อยนะคะ แอดก็หวังเด้บาดนี่ แอดก็หวัง <laughs> แอดเห็นนางส่งมา ว้าย 4 ติว่าซั่น แอดก็ โอ้ เลิศเนาะ แอดก็ว่าเนาะ มันก็หัวขวัญ <laughs> มันก็หัวขวัญนั่นว่า ฝันเฟื่องมันว่า ฮานอยจ้า นางบอก มันชอบขิงแอดเด้อค่ะ แอดว่าไปคักๆ ไปคักๆ ว่าซั่น เอ้า ไปก็ดีแล้ว ก็ได้เฮกันแล้ววะ งานนี้เราบ่หมู่กะจาแล้ววะ เอานี่นะคะทุกคน 814 นะคะ 14 84 18 นะคะ 40 ค่ะทุกคน ให้มันไป สี่ใดก็ได้ค่ะ 1484 นะคะ ตัวเน้นโดยเฉพาะ 48 นี่ให้มันไป 148 ให้มันไปเลยค่ะ ให้มันไปเลย 148 นะคะ 804 นะคะ 183 แล้วก็ 807 นะคะ ขอให้มันไปลาวพัฒนานะคะ 4 นะคะ 4 บน 4 ล่างไปเลยนะคะทุกคนนะคะ วินนะคะ 4108736 นะคะ 4108736 ค่ะ 47 471 นะคะ 43 นะคะ 436 นะคะ 10107 นะคะ 13130 นะคะ 17173 87870 นะคะ 80 803 83 873 นะคะทุกคน แต่ว่าแอดชอบ มีตัวหนึ่งที่แอดชอบนะคะ มีคู่หนึ่งที่แอดชอบนะคะทุกคน แต่ว่าหลานไม่ได้จับนะคะ ไอ้คู่เนี้ยมันมีตัวไหนซ้ำกันไหม เหมือนมันซ้ำกันนะคะ แต่แอดก็ตรวจทานแล้วก็ไม่มีนะคะ มีตัวไหนซ้ำ FC ถ้าเห็นแล้วบอกแอดด้วยนะ เหมือนเลขมันคล้ายๆ กัน เหมือนมันมีตัวซ้ำนะคะ แต่แอดก็ตรวจแล้วก็ไม่มีนะคะ แอดมองไม่เห็นนะคะ แต่ความรู้สึกมันเหมือนคล้ายว่ามีเนาะ แอดก็เบิ่งหลายรอบแล้ว แต่แอดอะชอบคู่นี้นะคะ ไอ้ที่มันออก VIP เนี่ยแอดว่ามันต้องมาออกอีกแน่เลยนะคะ อันนี้เดาเอานะคะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะคะ แต่แอดรู้สึกชอบ 410 นี่แหละค่ะ แอดว่ามันต้องมาอีกแน่เลยนะคะ <laughs> เดาเอาค่ะ อันนี้เดาล้วนๆเลยนะคะ แค่แบบว่าเฮ้ยทำไมมันมี 410 ติดมาอีกนะคะ แล้วแบบมันจะเป็น 410 มันก็ไม่เป็นเห็นไหม804 407 471 นะคะ 107 แอดก็รอ โอ๊ยทำไมไม่มี 470 เลยว่าเอ้ยไม่มี 410 เลยว่าสันแอดก็เลยรู้สึกชอบนะคะ เออมันมาออกฮานอยพอดีเนาะมันมาออกนอย VIP แอดว่าเผื่อมันวนกลับมาอีกนะคะ อันนี้เดาค่ะ ไม่เกี่ยวกับสูตรเด้อค่ะ สูตรเขาให้วินแบบนี้มีในวินพอดีเนาะ เอาเผื่อฟุกมานะคะ เผื่อฟุกมาทุกคนเอาลองดูเด้อจ้ะ เจ้าคือมักหลายตัวที่แอดบ่ได้เด้แอด ทำไมเลขธูปที่เราจุดไอ้เนี่ยตามตูดเราตลอดเลยนะคะเลขธูปนะคะ อย่าลืมลุ้นนะคะ เจ้าที่เจ้าทางชอบไปฮานอยนะคะ ฮานอยไม่พอไปทั้งวันอีกนะคะ ไปรอบโลกเลยนะคะ เจ้าที่ไปรอบโลกเลยดีใจกับ FC ที่ปังด้วยนะคะแคปเราบอกขอให้สีนี่มันไปลาวพัฒนาเนาะทุกคนเนาะแต่ว่า FC นะคะ FC สายหุ้นสายนี่ไม่ค่อยไปลาวพัฒนากันนะคะ เบื่อนะ <laughs> มาถึงยะเทือจริงFC ที่ชอบรัฐบาลไทยนี่ไม่ค่อยชอบไปลาวพัฒนาเอ้ย FC ที่ชอบสายหุ้นนะคะ ไม่ค่อยชอบไปลาวพัฒนานะคะเพราะว่า ไปยากค่ะถูกยากนะคะ เห็นพวกเล่นหุ้นเพิ่นบ่ค่อยมักเด้ เพิ่นบ่ค่อยมักไปลาวพัฒนาเด้กับรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยมันอั้นเยอะนะคะ แต่ก็แบบไปพอได้ลุ้นนะคะ แต่ว่าไม่แบบว่าเก่งขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเก่งไปก็ไปไม่ได้นะคะ ไม่รู้จะเก่งไปทำไมนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีหมานเฮงปังสวัสดีค่ะ